โอ้ยวันนี้Kitsguy อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศในการรีวิวนะครับผมวันนี้จะมารีวิวยาง nexen รุ่นใหม่ ซึ่งเป็นรุ่นที่ปรากฏอยู่ใต้บนจอนี้แล้วนะครับผมโดยจะเป็นยางที่ให้คุณสมบัติที่นุ่มแล้วก็เงียบ แต่บางคนก็จะไม่รู้ว่า nexen เนี่ยมันคือเป็นยางอะไร จริงๆมันเป็นยางจากเกาหลีใต้ มีได้รับความนิยมในไทยก็ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ด้วยความที่มันราคาถูกแล้วก็มีความคุ้มค่าที่สำคัญเลยเหมาะสำหรับกลุ่มที่เป็นคนมีครอบครัว หรือว่าคนที่แบบมีผู้เฒ่าผู้แก่จะเน้นความเงียบเป็นหลักเลยนะครับบางคนก็จะไม่รู้ว่า nexen เนี่ยมันจะมีข้อเด่นอะไรบ้าง บางคนจะรู้ว่ามันราคาคุ้มแล้วก็นุ่มเงียบ อย่างนั้นเราก็จะดูข้อมูลของ nexen กันก่อนที่จะมาดูรีวิวกันนะครับ
ยาง nexen เริ่มต้นธุรกิจยางในเกาหลีใต้เมื่อปี 1942 ในนามของบริษัทฮึงเอไทย และเปลี่ยนชื่อแบรนด์และรูปแบบบริษัทเป็นวูซุงในปี 1994 อันเกิดจากการร่วมมือการบริหารของบริษัทวูซุงกรุ๊ป จนกระทั่งปี 2000 บริษัทก็เปลี่ยนชื่อยางและบริษัทเป็น nexen ที่เกิดจากคำสนธิว่า Next Century หรือศตวรรษหน้า แล้วแผลงตัวอักษรให้อ่านง่ายทันสมัย ยาง nexen พิสูจน์คุณภาพด้วยรางวัลพึงพอใจอันดับหนึ่งของลูกค้าชาวเกาหลีใต้นาน 14 ปีซ้อน และนับตั้งแต่ปี 2000 เป็นต้นมา มีจำนวนการผลิตยางถึง 500 ล้านเส้น ไม่เคยมีการ recall ยางแต่อย่างใด ทำให้เป็นหนึ่งในไม่กี่แบรนด์ที่ไม่เคยมีการเรียกยางกลับคืน ยาง nexen โดดเด่นในด้านภาพลักษณ์สินค้า เพราะเป็นผู้สนับสนุน Official Partner กับ Manchester City ตั้งแต่ปี 2015 และล่าสุดเป็น Official Partner กับ Juventus ในปี 2023 แน่นอนว่าจุดที่โดดเด่นมากของยาง nexen ก็คือเป็นยางที่นุ่มเงียบระดับพรีเมียม ในราคาที่คุ้มค่า แถมยังรับประกันบาดบวมแตกเคลมฟรี 1 ปี และรับประกันคุณภาพการผลิตตลอดอายุการใช้งาน
ตอนนี้หลังเปลี่ยนยางแล้วนะครับผมก็จะมา test บนถนนบางนาเนาะรุ่นใหม่ที่แบบว่าออกมาล่าสุดเนาะ
รุ่นนี้เนี่ยพอเราเปลี่ยนเนี่ยเราก็จะรู้สึกได้เลยว่า เวลาที่เราขับ ทางที่มันขรุขระเนี่ยแรงที่มันสะเทือนขึ้นมาที่มือเนี่ยบนพวงมาลัยเนี่ยมันลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ
อืม
ถ้าเทียบกับยางที่ติดรถมานะครับ
อืม
แล้วก็จุดเด่นเนี่ยก็คือว่ามันก็เงียบลง
อืม
ถามว่าเงียบแบบเงียบกริบเลยไหมอ่ะแน่นอนว่ายางมันไม่ใช่ยางแพงมากเนอะ
อืม
มันก็ลดไปที่เมื่อกี้วัดกันก็ลดไปประมาณ2-3เดซิเบล
อืม
บางจุดเนี่ยถ้าเกิดวิ่งความเร็วไม่สูงมากก็อยู่ที่ประมาณ5เดซิเบล
อืม
นะครับถ้าเกิดเทียบกับ ยางตัวเก่าซึ่งก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจถามว่ายางตัวนี้เนี่ยถามว่าตอบโจทย์ใครผมว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ว่า ไม่อยากที่จะเปลี่ยนขนาดยางนะครับเพื่อที่ว่าไม่อยากให้ไมล์มันเพี้ยนแล้วก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเนี่ยชอบซิ่งนะครับ
อืม
ก็รู้สึกตัวนี้โอเคเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยที่ขับมาซับแรงสะเทือนได้ดีแล้วก็มีการยึดเกาะที่ดีกว่า ยางที่ติดรถยางที่ติดรถเนี่ยมีบุคลิกที่ค่อนข้างที่จะย้วยพอสมควรนะครับแล้วก็ เวลาเราเข้าโค้งเนี่ยเราก็จะรู้สึกแบบไม่ค่อยมั่นใจนะเพราะว่ามันย้วยมันก็จะเกิด แบบการยวบลงไปมากแต่ตัวเนี้ยการยวบก็ไม่ได้เยอะเท่านะครับ
อืม
แล้วก็ค่อนข้างเกาะถนนได้ดีนะครับ ถือว่าเป็นยางที่โอเค แล้วก็ราคาก็ถือว่าถูกมากๆนะครับ
จริงๆเท่าที่สังเกตการนั่งอยู่ข้างพวงมาลัยของคุณเก่งเนี่ยก็คือเจ้าของรถตัวจริง BYD Dolphin ก็คือการเก็บอะไรนะรอยต่อกระจุกกระจิกแบบว่ารอยต่อท่อหรือว่ารอยต่อแบบเลนเปลี่ยนถนนเนี่ยมันดูดซับได้ดีกว่ายาง original ติดรถได้ดีเสียอีกเพราะว่าของเดิมเนี่ยเวลาผ่านรอยต่ออะไรมันจะแบบส่งต่อพวงมาลัยหรือว่าส่งต่อแบบ ที่นั่งของเราเนาะเรายังรู้สึกเลยอะแล้วคนขับมันจะไม่รู้สึกหรอใช่ไหมฮะแล้วตอนเนี้ยคือ cruising หรือว่าขับรถบนทางยางมะตอยหรือว่า ทางด่วนที่อยู่ด้านล่างเนี่ย ก็ให้ความมั่นใจที่ดีกว่าเดิมส่วนวิ่งบนทางด่วนเนี่ยจะลดลงไปประมาณเฉลี่ย3เดซิเบล ถ้าถามว่าลดลงเยอะเหมือนกันนะอย่าลืมว่าด่วนบูรพาวิถีเนี่ยลมมันแรงมากๆ
ส่วนหนึ่งเสียงที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นเสียงลมเยอะกว่าเสียงยางนะครับ
อ่าใช่
สำหรับรุ่นนี้
สำหรับใครที่แบบว่ามีครอบครัวหรือว่ามีลูกเด็กเล็กแดงที่ นั่งโดยสารกับเราเนี่ยหรือว่าเป็นมีผู้ใหญ่มาด้วยเนี่ยผมว่ายางรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็น choice ที่ดีนะเพราะว่าให้ความเงียบแล้วก็มีความนุ่มลองเปลี่ยนเลนก็ได้นะเนี่ย และจริงๆการบังคับควบคุมการเปลี่ยนเลนหรือว่าการเข้าซอยอะไรเนี่ยเทียบกับยางตัวเดิมคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ nexen ตัวนี้
สำหรับการเปลี่ยนเลนเนี่ยที่ความเร็วต่ำอาจจะไม่รู้สึกมากนะครับ แต่ว่าพอความเร็วสูงหน่อยสมมติเข้าโค้ง
อ่า อืม
แบบโค้งเป็นตัว U อย่างเงี้ยความเร็วสัก50-60อ่ะเราจะรู้สึกว่าการยวบเนี่ยมันลดลง
อืม
อย่างรู้สึกได้นะครับ
อืม
เราก็จะรู้สึกแบบตัวไม่โยกมากนะ
อืม
ถ้า รุ่นนี้สำหรับรุ่นนี้ถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนโช้คทำช่วงล่างก็อาจจะดีขึ้นไปอีกนะครับ เนี่ยพอเราเข้าซอยที่ถนนมีลักษณะขรุขระนะครับ ก็จะรู้สึกได้เลยว่าแบบเวลามันซับแรงสะเทือนเนี่ย
อืม
มันไม่ปึ้งปึ้งมันจะแบบ
นะฮะ
ตึกมีความทึบมากกว่า
อืม
นะ เพราะว่า มันเก็บแรงสะเทือนได้ดีครับพวก Nexen
อืม นี่ เอ้ยนุ่มกว่าของไอติดรถเยอะเลยเนาะ
ครับ สรุปก็คือรุ่นนี้ ใช้ดีกว่าไม่ใช้สำหรับเทียบกับยางเดิม
<laughs> ก็จริงๆจะบอกว่าใครที่แบบว่าซื้อรถไฟฟ้าเนาะแบบว่า
นะครับ
จริงๆอ่ะต้องเปลี่ยนยางให้มันดีขึ้นเนาะใช่ไหมเพราะผมมองว่าตอนนี้ยาง OEM บางเจ้ามาจากที่มาจากโรงงานรถไฟฟ้า บางที standard เราก็ไม่รู้กันไงใช่ปะ ลองมาเปลี่ยนใช้ยางแบบ nexen ดูรุ่นนี้ดูนะฮะ
ย้ำอีกทีว่ายาง nexen รับประกันบาดบวมแตกเคลมฟรี1 ปี มีไม่กี่แบรนด์เท่านั้นที่กล้ารับประกัน 1 ปีเต็ม ใครที่สนใจยาง nexen ไปที่ร้านตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศไทย หรือว่าสอบถามร้านยางใกล้บ้านคุณ หรือง่ายๆเลยก็คือสอบถามผ่าน Facebook nexen Thai Thailand เปลี่ยนยาง nexen Thai วันนี้ผ่อน 0% นานสูงสุด 10 เดือน วงเล็บไว้ว่าเฉพาะร้านค้าตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการเท่านั้น อยากใช้ยางคุ้มราคาต้องเลือก nexen นุ่มเงียบระดับพรีเมียมครับ